ค้ำทางคอยข้านไปเห็นไหพี่น้องมันเลยมันเลยบรดหูเหลี่ยงหูถีบหูดแดนงนี่ยังมันจะเลเลีเล่ยนบาจบนะคระับสมเอ๋อพี่น้องกันจักอาทิตย์หนึ่งเขาสีมันไหลจักเทือสองเถือแค่นั้นแหละบไดไหล่สมเอ๋อคือคนยังมาท่านผ่านคนบาดแผลคักแผลเนี่ยนั่นแหละพี่น้องให้สู่กันเอาไปสู่กันเอาไปสู่มาใกล้แล้วสู่มาใกล้แล้วถอยไม่ได้นะแวดได้ด้อจ้าแวดได้ด้อจ้า ขอบคุณหลยๆเพื่อนที่เขามาหาขอบคุณทุกคนนะคะอย่าอ้วนให้กำลังใจจะคของเสมอเจ็บไข่ได้ไป่วยกับลูกขึ้นมาเห็ดคือเก่าหยุดบ่ได้<ม>งานนี่ลงเลียนนี่ที่ซื้อเพราออหยางอยากอยางอยากได้กระติกหนักจะบอลลูอ้วนเพื่อไอหยางกับบรลลูกกินกับบไดลกขึ้นหลาย่ว่าอวด อ้วนแบบว่าอ้วนขาใหญ่แขนใหญ่เนี่ยแขนเนี่ย,นนยมีผู้ใดมาหายกำลังใจหลายบ่ออันนั้นมันจะจบไปอยู่ถ้าคนว่ามีคนมาหายกำลังใจหลายมาันรู้สึกนอนปวดสามขึ้นละมือน,นี่เขาขึ้นดิซีในห้องฉีบ่ไว้ <c oughs> ต้องไปหายามากินละ <c oughs> เลยเด็กป๊เออเลยให้ลุ่งวิ่นไปสื่อให้การบ้านส่งทุกวันส่งทุกวันไม่เคยขาดหญ <c oughs> ่อ้วนสู้ตลอด ใกญอ้วนปกนีกินเยอะกินเยอะอะไรก็อร่อยอะไรก็อร่อยคน,ม,คน,ม,นมันหลายคนมันกินหลายมะหมมก็กินอะพี่น่ออยากมวนน้ำม้วนนะเนาะเ้าก็ะปได้เปะอันนี้จระู๋อรกันไดไนคือถือเกเหลขกบ่คือถือกเลขกันเสอยว้าวิ่ยาวสุดวไล่ซดอเด้อดพี่้อง ทำอะไรให้มันสม่ำเสมอนะคะสม่ำเสมอแล้กก็ะชิดิระชิดขึ้นบมื่อเมื่อเราขี้นอดเมื่อเดินคนเราว้างหลานกับบมาถ้าหลานมาก็จะหมดเออหลานเราริดิกลงผู้ดพ่อกั็แม่มันเมื่อคลิปสตรีมช่องคุณคิดอะไรอยู่คลิปยาวคลิปสตรีมสามนาทีขึ้นไปนะคะมีไหมไมม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวาได้ว่าก็ให้กินได้ไม่ใช่เซเว่นแต่กินได้นะคะมาด้จ้ามาเด้อกุฎิโพสยังเลี้ยนใหม่ๆอยู่มันกับเบอปังเพชรยัยงไดมันกับเบอปังเพชรยัยงไดกับเบอปังโมกับเบ่ดังเขาบ่มีคลิปปังเข้าก็เลยบ่ดังถ้ามีคลิปปังมันก็ดังไปเองแล้วคนเข้า คลิปยังไม่ปังมันก็ไม่ดังนะแห่ดอกบอแหนดอกหลายกดละเพราะว่าทัวประเทศทัวบ่แมนจะทัวประเทศทัวโลกก็เลยรวยได้เยอะหน่อยแต่ไม่เยอะมากอายุมากกินไม่ได้เยอะหรอกให้ให้พวกเด็กๆมันกินให้อิ่มมากสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงแหง่งๆรวยๆอม เคยอมแล้วทำทุกอย่างพิทุมทำทุกอย่างไม่หายไอเรานี่ยังสู้ไม่ได้เลยอายุม,มากหกสิบกว่าเจ็ดสิบก็ยังมียังยังเล่นอยู่ปวดข้อก็อเลขยำเป็นต่ำคันบ่มีอย่างก็บขึ้นนอนทั้งเมือนแหละสบายแล้วก็คลิปเรียวคลิปเรียวคลิปสั้น สามวิสี่วิหาวิก็ว่าไปตายมันอาจเสบอักเสบอักเสบมั่งนะไอ้ไอ้เหงือกนะั่นนะมันจะคงุ่มอักเสบแน่นแน่นแหละมันจังของมันขึ้นมาสองช่องนะเหลือสองช่องยังไม่ขึ้นสีเขียวเขาก็ว่าให้ขยันลงคิดเออขยันขยันลงมันก็ขึ้นมาอีหลีแหละ ปีมีสุขปีใหม่มีโชคมีชัยเฮงเฮงรวยรวยลำลิรวยรวยไปบานมามาคุยกันมวนเสืนเด้อพี่น้นองเด้อมาคุยกันมวนเสืนมีอะไรก็เออแต่จสองท่านกลัวน่ะสิเขาก็สิด้านมูมาหาด้านมาหายรับบว,บวัตบไวเด,ด้อเอ,อ แต่มันก็ไม่ค่อยอร่อยหรอกมันไม่เหมือนทำเองเนาะมันมันก็ต้องทำเองแต่ก็กินสองตาใหญ่โ,โชคดีมีชัยแหงๆตอนตัง,ง,งล่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อจ้าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณแรงหมูหลายมันแสบอืมกันยู่ด้นกับเยเป็นหมูคนละเอออยู่นานไม่ได้แต่ว่าไปหอนๆอดบานมันกินหลายแห้งกินแบบลุกบได กินหมูลหลายมันก็นเลยแสบพี่น้องคะพ่อปดังกับคนกับหมูยักหน่อยกับคนกับมาเบิงหน่อยคนบะมาเบิงหลายกับข้นเอ้สัยสมนังเยอะอ้วนกินบนเหลือหายไปกินน้ำได้สมัยแต่เกา่ายังมีแห้งอยู่ด้วยเนี่ยฮ็ดเทแล้วกันย่งคาราคาสังคือว่าล่ะเออกระเทศแลลวกับปอดปออโป่งยบแล้วม,มันเครือกัน นั่งบอานั uh ่งอย่งอยูู่้เดียวเออบ่มีมู่มาคุยนํำมากับเงาทามีที่ซื้อเพื่ออย่างอยากอยากได้กระติกหนักสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนท่้ง อย่าให้มันขาดแม้แต่ยางเดียวพี่นนอะสู้น้ำกันไปสู้น้ำกันไปอย่างเดียวนะคะเพื่อนเพื่อนก็มาให้กำลังใจกันเยอะแยะสู้กันไปสู้กันไปคนเก็บทองประจำเดือนจะกินลงไปก็หายปวดฟ้นจะหายแกบ่หายทันที่อรากปวดฟ้นกินนัวเนาะพี่นนองนาะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะแวะบ้านยายอ้วนได้นะคะแล้วก็สตอรีก็ลงลงไปถาบหนึ่งลงลงไปไหลสดไหลไปเอาให้มันครบสุกย่างถูกแนวกินอยไหนึ่กินไผ่กินมัน <laughs> กินหน้อยคนมันบะแสมันบะคือกินหลายๆคนแหงมีผักมีสีใบหลายๆให้าินแสบก <laughs> ินอื <laughs> จะความจะกินกยี่างจะเกานีโอ้อยสอของซ่อมนีบกินเหมือนลถพี่ไม่งั้นก็ไม่ไม่หายนี่ขนาดกินยาก็ยังปวดปวดอยู่แต่ไม่มากแต่ไม่มากยินดีต้อนรับค่ะเพื่อนทุกทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีเมสุสวัสดีจะซื้ออะไรของก็เยอะแยะแต่ไม่รู้ว่าจะสกินอะไรจะทำอะไรก็เลย ก็เลยหากินแถวๆนี้มีอะไรต่อไปสู้ต่อไปสู้ให้ถึงที่สุดเพราะว่ายายอ้วนอยากเรียนจบนะคะยายอ้วนเข็นรถขวางเขามาในซอยสวยแต่แข็บแกบ่เนาะซอยแอนเขาขายกับเขายายอ้วนจะยืนอยู่รถจะมาตั้มแล้วค่ะยายอ้วนไม่พานมาแวดใดญ่ได้จ้ายายเอื้อนเหลือไม่กี่นาทีแล้วเหลือไม่กี่นาทีเดี๋ยวก็ จะลงไลฟ์6มิยท,ที่ผ่านมาเรายังไม่ผ่านเราทํามาหลายเดือนแล้วเรายังไม่ผ่านปี67นี่ก็ขอให้ผ่านกันทุกคนนะคะที่รับช่อมลายหน้าที่รับช่อมลายได้เสม,มอเสม,มอมันก็จบไปเลยพี่เนาะเพราะวัน้าที่มันขึ้นเสม,มอเนาะพี่ทูมทางทางนว้นหนาวไหมหนาวไหมตรงนี้หายหนาวแล้วคะ่ะหายหนาวนา้ำใจน้าดีใจน้าหลามู่งเป็นได้ผ่านเพราะเารณน ขยันเนาะ่นจะไหนผ่านเออเข้ากระต้องเฮ็ดตามไปมันอาจสียอักเสบอักเสบมางนะไอ้ไอ้เหงือกนั่นนะนะมันจะคงสีอักเสบน่ๆแน่นแหละมันจะงคลิปเาวาสตอรี่ภาพหนึ่งลงทุกวันนะคะลงทุกวันลงทุกวันอย่าได้ขาดเข้าสิบใไ,ไดดก็ย้อนเข้าขยันนี่ เจ็าอ้วนจะเป็นเป็น,เป,นเป็นไม่หายเป็นไม่หายใครเป็นกลุ่มแก้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะอย่าให้เป็นแห้งขึ่อนอ <c oughs> อยากจบอยากจบต้องทำยังไงตึงหน่อยมันกบะไว้เห็งเป็นคนนอนเป็นแหนบปกติเป็นคนนอนเก่งต้องเป็นก็ตตองมีเวลาพักผ่อนมีเวลานอน โทรศัพท์ลนโทรศัพท์ลนมาเด็กหน่อยได้เหรนบ่เบ้อ